ในที่สุดเราก็มาถึงวัดพระบรมธาตุไชยาราชวรวิหารนะคะ เราจะไปสักการะพระธาตุกันค่ะ
เจ้าไม้ขีดไฟก้านน้อยเดียวได้ แอบรักดอกทานตะวัน แรกแย้มยามบานอวดแสงตะวัน
สถานที่สักการะบูชาพระบรมธาตุไชยานะคะ จะมีน้องๆเป็นไกด์พาเราค่ะ ไปเที่ยวชม
ขอแทรกครับ วันนี้ เราเตรียมธูปเตรียมเทียนที่สิ่งที่จะไหว้กับพระศักดิ์สิทธิ์ก็พระธาตุไชยาแห่งสุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้มาตายแล้วก็วัดพระธาตุตา สู้ๆ
อันหลังนี่เหมือนหนังเกาหลี
ครับเด็กชายวัชรินทร์ทองก้อนนะครับเป็นยุวมัคคุเทศก์ของพิพิธภัณฑ์เสงชาติชยา และนางสาวรุจิราสิงห์เอี่ยมนะครับ วันนี้นะครับขอขออนุญาตทุกท่านในการบรรยายถึงประวัติพระบรมธาตุไชยานะครับสำหรับพระบรมธาตุไชยานะครับเป็นโบราณสถานสมัยศรีวิชัย สร้างขึ้นนะครับในปีพศ หนึ่งพันสามร้อย ตามหลักพระพุทธศาสนานิกายมหายานนะครับ ปัจจุบันพระบรมธาตุไชยานะครับมีอายุมาแล้ว หนึ่งพันสองร้อย ปีนะครับ เป็นสถาปัตยกรรมของศรีวิชัยนะครับแห่งเดียวของประเทศไทย ที่สมบูรณ์ที่สุดที่สุดและอยู่กลางน้ำนะครับ ปัจจุบันนะครับพระบรมธาตุเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับสำหรับตอนนี้พระบรมสารีริกธาตุนะครับ มีความเชื่อกันนะครับว่าบรรจุอยู่ใต้ฐานของพระบรมธาตุไชยาแต่สำหรับชิ้นส่วนใดนะครับ ตรงนี้จะไม่มีหลักฐานบันทึกไว้ตรงนี้นะครับ ปัจจุบันทางวัดจึงห้ามไม่ให้สุภาพสตรีขึ้นสู่พระ
อันนี้จะเป็นในสมัยรัชกาลที่ห้าคือเป็นแผ่นดินใหม่ ค่ะ อันนี้เป็นแผ่นดินเก่าที่เราขุดสระไป
สำหรับด้านน้ำที่เราอยู่หนึ่งตาอยู่ทางด้านนี้นะครับ ซึ่งน้ำนี้นะครับจะเป็นน้ำที่พิธีสำคัญของพระมหากษัตริย์ไทยนะครับ อย่างเช่นเดินขึ้นมาได้นะครับ พระราชพิธีบรมราชาภิเษกสมัยรัชกาลที่หก พระราชพิธีถือน้ำพิพาทยาในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ พิธีของราชครบห้าสิบปีนะครับ ของรัชกาลที่เก้าเช่นเดียวกันนะครับ และครั้งล่าสุดนะครับนำน้ำที่พระราชพิธีทรงเจริญพระชนมายุครบแปดสิบพรรษานะครับ สำหรับบริเวณโดยรอบพระบรมธาตุเรียกว่าพระระเบียงคดนะครับประดิษฐานพระพุทธรูปหนึ่งร้อยแปดสิบองค์แกะสลักจากศิลาแสดงศิลปะสกุลช่างไชยานะครับพระพุทธรูปโดยรอบเกิดจากชาวบ้านที่มีความเชื่อกันนะครับว่าคนหนึ่งคนหรือบ้านหนึ่งหลังต้องสร้างพระมาถวายพระวัดหนึ่งองค์เพื่อเพื่อบรรจุกระดูกผู้ที่สร้างหลังจากถึงแก่ชีวิตนะครับ
เอาน้ำปะพรมตัวได้นะครับ
ผมผมแล้วรวยนะคะ
ปะที่ใจก็ใจจะได้เย็นนะครับ
โอ้รีบปากที่ใจเลยเพราะใจร้อน
เอาให้หนักๆค่ะ
ถ้ายังไม่สั่งเมาช่วยได้ไหม
ได้ครับต้องจุ่มต้องจุ่มทั้งหัวครับ เชิญนมัสการพระพุทธรูปสามพี่น้องค่ะ
ช่างงดงามเกินจะเอ่ย ดอกเลี้ยงอำพัน ไม่หันมามองแม้เลี้ยวมายังไม่เคย ไม่คิดจะเอ่ย เลยได้แต่ฝัน ข้างเดียว ดอกไม้จะบานและหันไปตามแต่แสงจากดวงอาทิตย์ จุดตัวเองก็ยอมทันใด ให้ลุกเป็นไฟ ขึ้นมา เพียงปรารถนา ให้มีลำแสงสี ทอง จุดตัวเองก็ยอมทันใด ให้ลุกเป็นไฟ ขึ้นมา เพียงปรารถนา ดอกทานตะวัน หันมองสักครั้ง